ยิ้มยิ้มหวานให้กล้อง
แอคชั่นตลอดกูขนาดไม่สบาย
ตี เลย
หันหน้าหาฟ้าดิ
อันหนึ่ง
อ่า
สอง
โอเค อ่ะ
ไปยัง
ถ่าย
แล้วชี้มาที่เค้กที่ของหนูข้างอย่างนั้นของหนูข้างอย่างเงี้ยหนูยิ้มทำแบบนี้
เอามืออย่างงี้ชี้เค้กอ่ะแล้วมองกล้อง
มองกล้องของหนูค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาอีกรอบหนึ่งเนาะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้น้องอิ่มเรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะรู้ไหมคะเป็นเด็กดีรู้ไหมคะลูก
ค่ะค่ะดิ อ่ะ
อ่า
อ้าวเปล่า
เอาเลย
หนึ่งสองปึ๊บ
เอาแรงๆแรง
เว้ย เออ
เอามีแรงวะเนี่ย
เอาเว้ยนี่อีกเอ้ย
ลองมาก
เอาอีก
แรงดิแรงๆหนึ่งสองสาม
ให้แม่ช่วยให้แม่ช่วย เอาอีกอันหนึ่ง
สองสาม
เออเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะคะ เพียงหายละ ไปให้แม่เปิดไฟ
โอ้ยเทียนหยดใส่มือแม่
แป๊บนึงลูก จะหั่นแล้วเหรอ
ไปเอาจานอย่าเพิ่งเอาจานให้ อ่านให้แม่กับป๊าก่อนจานเค้กให้แม่